สนากลับพินิจรองสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามและลำดับที่สี่ขออนุญาตเรียนเชิญคุณยศศินีณนครกรรมการบริษัทวิเตอร์ไวจำกัดขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ ครับขอกราบขอบพระคุณทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขารานุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุ
ผู้จัดการซีคอมไทยแลนด์ ลำดับที่สามขออนุญาตเรียนเชิญคุณเอกรัตน์วิภานุรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักกรรมการ ซีคอมไทยแลนด์ เรียนเชิญคุณณัฐสิทธิ์ สูงกิจบูลขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ เมื่อถวายเครื่องไทยธรรมเสร็จแล้วเรียนเชิญทั้งสี่ท่านกลับที่นั่งรับรองนะครับขอบพระคุณทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ แปดเวลา สิบสามนาฬิกา ณ ฌาปนสถานกองทัพอากาศเมรุสองวัดพระศรีมหาธาตุในนามคณะเจ้าภาพซึ่งประกอบด้วยบุตรธิดาและครอบครัวขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับในโอกาสนี้ทางคณะเจ้าภาพขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าได้เมตตาร่วมบันทึกภาพด้านหน้าหีบศพของคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ในโอกาสนี้นะครับขอกราบอาราธนาครับ ครับขอบพระคุณครับ
ทีมจาก True ซี เจ นะครับ เตรียมตัวได้เลยนะฮะ ต่อจาก ลำดับต่อไปนะขอเรียนเชิญคุณเจเจนะครับ คุณต้าเหนิงนะฮะ คุณชาวนะครับ คุณจูเนียร์เบลนะครับ เชิญเลยฮะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับจะเป็นญาติๆนะครับ เรียนเชิญญาติๆ standby ฝั่งนี้ได้เลยนะครับ แล้วต่อไปนะฮะ คือเพื่อนๆดารานักแสดงนะครับ เชิญ standby ด้านในได้เลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนๆนักแสดงเชิญเลยนะฮะ เดี๋ยวต่อจากช็อตนี้จะเป็น ทีมของทักก้านะครับ เชิญเลยครับต่อไปนะฮะครอบครัวคุณบิ๊กครับเชิญเลยฮะ